ธรรมนัสมั่นใจราคายางพาราเพิ่มขึ้น สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้มาแจ้งข่าวชาวสวนยางเกี่ยวกับราคายางพารานะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวเรามาฟังรายละเอียดพร้อมกันเลยค่ะ สำหรับเมื่อวันที่ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ที่รัฐสภามีการประชุมผู้แทนราษฎร ก็คือมีนายวันมูฮัมหมัดนอมามาทามาทานะคะ ประธานสภาทำหน้าที่ประธานการประชุมมีการอภิปรายเพื่อซักถามข้อเท็จจริง หรือว่าข้อเสนอแนะต่อปัญหาต่อคณะรัฐมนตรี โดยไม่ไม่มีการลงมตินะคะ ซึ่ง ร้อยเอกธรรมนัสนะคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ในฐานะเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐนะคะ กล่าวชี้แจงถึงข้อเสนอหรือว่าข้อสังเกตของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะคะ ว่าในเรื่องของราคายางพาราที่ถือว่าเป็นสินค้าภาคการเกษตรที่สร้างรายได้ให้กับประเทศและพี่น้องชาวสวนยางที่ทำให้ช่วงนี้สามารถลืมตาอ้าปากได้ ซึ่งรัฐบาลนะคะมีโครงการที่ยั่งยืนให้พี่น้องชาวสวนยางก็อย่างเช่น การทำเกษตรผสมผสาน มีการปลูกพืชแซม ยกตัวอย่างเช่นกาแฟหรือว่าประเภทอื่น เพื่อสร้างรายได้ให้แก่กับเกษตรกรชาวสวนยางค่ะ ซึ่งนอกจากนั้นก็ยังมีโครงการที่เราเรียกว่าโครงการชะลอการขายยางก็เป็นโครงการที่ทำให้พี่น้องชาวสวนยางมีชีวิตที่ดีขึ้นระดับหนึ่ง ถ้าเรามาเปรียบเทียบโครงการของรัฐบาลในปัจจุบัน ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่นายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสิน ได้ประกาศเวทีแห่งนี้ที่มีการประชุมสภา วุฒิสภาและสภาผู้แทนราษฎร ซึ่งได้มีการแถลงนโยบายในสภาทั้งสองสภาได้รับทราบ ว่าเราจะทำการภาคเกษตรเรื่องอะไรบ้าง เราเนาะเราน้อมแนวทางนะคะ ตลาดนำนวัตกรรมเสริม เพื่อเพิ่มเพื่อเพิ่มรายได้ให้กับพี่น้องเกษตรกร ขึ้นเป็น สาม เท่าค่ะ ในช่วงระยะเวลาการบริหารราชการ สี่ ปี นโยบายแรกของนายกนะคะ ได้แถลงให้กับพี่น้องข้าราชการ ในกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เมื่อวันที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก คือการประกาศสงครามกับสินค้า เถื่อนนะคะ ทุกทุกประเภทเลย จะไม่พูดว่ามันเกิดขึ้นในยุคไหน หรือก้าว ก้าวล่วงกับใคร หรือว่ารัฐบาลอื่นๆนะคะ แต่พอเราประกาศทำสงครามกับยางเถื่อน หรือว่าสินค้าเถื่อน สิ่งที่ปรากฏเห็นตามสื่อที่นำไปไม่ว่าจะเป็นสินค้าปศุสัตว์ ประมง พืชไร่ พืชสวน และในส่วนที่เกี่ยวข้องกับยางพารา คือการปราบปรามยางพาราที่เข้าสู่แผ่นดินสยามสองประเภทนะคะ ก็คือ หนึ่ง คือเถื่อนแบบไม่ถูกต้องเลย ดำสนิท เรามีการจับยางเถื่อนในพื้นที่ที่เป็นแนวตะเข็บชายแดนของประเทศเพื่อนบ้านทุกอาทิตย์ ทั้งจังหวัดระนอง กาญจนบุรี หรือจังหวัดแถบอีสาน และภาคเหนือ มีชุดพญานาคราชที่มีอยู่ตามตะเข็บชายแดนทุกจังหวัด เฝ้าคอยระวังกับฝ่ายความมั่นคง ทั้งกองทัพบก ทัพเรือ และสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ปราบปรามอย่างจริงจัง อันนี้นายธรรมนัสได้กล่าวไว้นะคะ ซึ่งก็ได้กล่าวต่อว่าสามารถเช็คดูถึงแหล่งกำเนิดยางเหล่านั้น ล้วนแล้วแต่เป็นยาเป็นอย่างของกลุ่มทุนในประเทศไทยนะคะ ที่ลักลอบไปปลูกในประเทศเพื่อนบ้าน เนื่องจากต้นทุนถูกกว่าค่าแรงถูกกว่าค่ะ ไปไปไปปลูกประเทศเพื่อนบ้านแล้วก็แปลงยางพาราส่งข้ามแดนมานะคะ เข้ามาในประเทศโดยอ้างข้อตกลงของ เอ็ม โอ ยู บ้าง หรือว่าต่างๆนานา แต่โชคดีของพี่น้องชาวสวน เพราะยังมีฝ่ายตรวจสอบก็คือฝ่ายนิติบัญญัติโดยกรรมาธิการต่างๆ กับบริหารนะคะ กับฝ่ายบริหารก็คือกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และท่านนายกรัฐมนตรีที่ได้กำชับให้ฝ่ายความมั่นคงทุกหน่วยนะคะว่าจะต้องร่วมมือกันกับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ปราบปรามอย่างจริงจังค่ะ